สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ พบกันกับแนวทางใน3ลาวนะครับ3ลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆเนาะก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับเมื่อคืนนี้ผมขอโทษที่ไม่ได้ลงให้นะครับพี่ๆเนาะเพราะว่า ติดธุระนะครับพี่เนาะเลิก OT มาแล้วไม่มีเวลาทำคลิปนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ เมื่อคืนนี้ถ้าเกิดผมลงแนวทางก็จะมาในตัวรองทั้ง 3 รอบเลยนะครับสายเจาะไม่มาเนาะมาแค่เด่นรองแต่ว่ามาทั้ง 3 รอบนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางของคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมฝากคำเตือนทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยไปเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆเนาะ ลาวสามัคคีนะครับผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 6 นะครับพี่ๆ 0 กับเลข 6 รูดไปที่เลข 6 61 62 67 01 02 07 3 ตัว 067 นะครับพี่ๆเนาะ ส่วนลาวสามัคคีนะครับพี่ๆ VIP สามัคคี VIP ได้เลข 3 กับเลข 7 สายลูดนะครับให้ไปที่เลข 3 นะครับ 34 36 39 74 76 79 3 ตัว 736 นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับพี่ๆเนาะ นี่เลยนะครับ ส่วนลาว VIP นะครับพี่ๆ ลาว VIP ผมให้ไปที่เลข 1 กับเลข 5 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข 1 14 16 18 54 56 58 นะครับ 3 ตัว 518 นะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆเนาะ3ลาวก่อนรอบดึกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบแนวทางในรอบไหนในค่ำคืนนี้นะครับแอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่ๆเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะรวมถึงลาวพัฒนาด้วยวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ